วันนี้จะเอาประเด็นเรื่องความพ่ายแพ้ของยูกิจูไดมาพูดคุยกันครับ พระเอกที่สนุกกับการ duel และก็เก่งขนาดนี้ของเราก็พ่ายแพ้ไปเหมือนกันนะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับประเด็นพูดคุยจากเรื่องยูกิโอภาค GX ในวันนี้มาด้วยประเด็นความพ่ายแพ้ของจูไดนะครับซึ่งยูกิจูไดเนาะอย่างที่ทุกคนรู้กันว่าเขาเป็นตัวละครที่สำหรับผมถือว่าเก่งมากเลยนะครับมีฝีมือในการ duel ที่ดีแล้วก็สนุกกับการ duel ได้แล้วก็เอาชนะคู่ต่อสู้มาได้นักต่อนักเลยครับทีนี้ก็เลยสงสัยนะครับว่ายูกิจูไดเนี่ยจากที่ duel มาทั้งหมดทั้งมวลเขาพ่ายแพ้ไปทั้งหมดกี่ครั้งครับซึ่งถ้าเอาแบบพ่ายแพ้ที่ life point กลายเป็นศูนย์นะผมเห็นอยู่3ครั้งครับผมแต่ทีนี้มันจะมีการ duel บางอันที่ผมใช้คำว่าที่จริงแล้วอะจูไดแพ้นะครับก็มีนะครับแล้วก็มีการต่อสู้ที่ไม่จบที่อันนั้นอาจจะไม่เห็นผลเลยอันนี้เราก็ตัดออกไปเนาะซึ่งเอาเป็นว่าจูไดแพ้ไปแล้วกับความจริงเขาแพ้อะไรเงี้ยนะครับก็ลองคัดมาได้เป็น6การ duel ที่ผมจะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังในคลิปนี้นะซึ่งถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็ไปดูการ duel ที่จูไดเขาพ่ายแพ้ไปเลยครับว่ามีการต่อสู้อะไรยังไงที่น่าสนใจบ้างก่อนอื่นนะครับผมไคเซอร์เรียวเลยครับตอนที่8เนาะที่ได้สู้กันโดยในตอนที่8นั้นนะครับมันเป็นตอนช่วงที่ว่ามีการคาบเกี่ยวว่าจูไดกับโชเนี่ยจะต้องร่วมสู้ tag duel กันนะและโชเองก็มีความไม่มั่นคงทางจิตใจนะครับรู้สึกว่าตัวเองจะเป็นตัวถ่วงให้กับลูกพี่ยังไงก็ไม่รู้เขาก็เลยแบบว่าจะพยายามหนีจากการ duel ครั้งนั้นนะครับซึ่งคุณพี่ชายก็ไม่ใช่คนที่โอน้องชายเลยนะครับไม่ได้พูดดีเลยอะไรเงี้ยตัวโชเองก็ไม่ได้มีกำลังใจที่จะต่อสู้มากยิ่งขึ้นแต่จูไดนะครับเขาก็เลยบอกว่าอยากจะขอต่อสู้กับไคเซอร์ซิอยากเห็นฝีมือของพี่ชายของโชหน่อยว่าเป็นยังไงด้วยนะครับก็เป็นการต่อสู้ที่แสดงให้เห็นว่าโชนั้นจะต้องรู้ว่าการ duel ครั้งนี้มันจะสื่ออะไรให้กับตัวโชและการต่อสู้ครั้งนั้นเราก็จะได้เห็นฝีมือของ duelist อันดับหนึ่งของ Duel Academia อย่างไคเซอร์เรียวนะครับใช้มอนสเตอร์เรียบง่ายเรียบง่ายนะครับก็คือ Cyber Dragon เสร็จปุ๊บฟิวชั่นเป็น Twin Cyber Dragon มี Cyber End Dragon แล้วก็มี Power Bond ด้วยซึ่งจูไดเนี่ยถามว่าต่อสู้กับไคเซอร์ได้ดีไหมก็โอเคครับผมแต่ว่าการต่อสู้ครั้งนั้นเนี่ยไคเซอร์ต้องการจะบอกโชว่าเป็นการต่อสู้ที่เราต้องเคารพคู่ต่อสู้ของเรานะไม่ใช่ว่าเฮ้ยกลัวการต่อสู้ไม่ใช่ว่าคิดว่าอีกฝ่ายนึงกระจอกแล้วเราชนะแน่ๆอะไรเงี้ยต้องมีการคิดเกี่ยวกับการ duel อยู่ตลอดเวลาเลยว่าเราจะแสดงความเคารพกับ duel ของอีกฝ่ายหนึ่งได้อย่างไงหรือก็คือเรียกว่า respect duel นั่นเองนะครับตัวจูไดก็ปลาบปลื้มเลยว่าโอ้สุดท้ายพี่ชายเขาก็ยังมีมุมสอนตรงนี้ให้กับโชอยู่นะและในการต่อสู้ครั้งนั้นจบลงด้วยการที่ไคเซอร์นั้นเขาใช้ Cyber End Dragon พลังโจมตี 8,000 โจมตีใส่มอนสเตอร์ของจูไดไปโดยที่ว่ามันทะลุ defense ครับผมเพราะฉะนั้นแล้วมอนสเตอร์ของจูไดก็เอาไม่อยู่นะจูไดก็ได้พ่ายแพ้ในการต่อสู้ครั้งนี้ไปครับซึ่งเป็นการพ่ายแพ้ในตอนที่8แล้วก่อนนั้นน่ะเราจะเห็นว่าจูไดต่อสู้กับตัวเป้งๆมาเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์โครนอสไม่ว่าจะเป็นมันโจเมจุนไม่ว่าจะเป็นอสึกะอย่างนี้เนาะซึ่งหลายตัวละครที่จูไดสู้มาเนี่ยก็เก่งๆทั้งนั้นแต่จูไดก็สามารถเอาชนะได้แต่พอพ่ายแพ้ให้กับไคเซอร์ปุ๊บก็ชัดเจนแล้วแหละว่าฝีมือเนี่ยมันคนละเรื่องกันจริงๆเลยนะนี่แต่ในการต่อสู้ต่อมานะครับผมตอนที่34เป็นการต่อสู้กับไคบะแมนครับไคบะแมนเนี่ยเป็นการต่อสู้แบบงงๆที่พวกจูไดกำลังแช่ออนเซ็นกันอยู่ดีๆนะ แล้วอยู่ๆนะครับก็หลุดไปในมิติของภูตแห่ง Duel Monster แล้วก็จะมีเหมือนเป็นหัวโจกครับผมเป็นคนที่ดูแลสถานที่แห่งนั้นอีกทีนึงซึ่งก็จะเป็นไคบะแมนที่ได้มีการมาพูดคุยกับจูไดแล้วก็มีการท้าสู้กันนะครับซึ่งก่อนท้าสู้เนี่ยไคบะแมนก็จะบอกเลยว่า Blue Eye White Dragon ของฉันน่ะอยากต่อสู้กับนายมากเลยนั่นเนี่ยและจูไดเองก็ตอบรับการต่อสู้ครั้งนั้นนะครับคือตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงการต่อสู้กับพวก Seven Star นะครับแล้วทีนี้จูไดเนี่ยเขามีภาพในหัวว่าการ duel มันค่อนข้างโหดร้ายกว่าที่คิดนะถ้าเกิดว่ามีการพ่ายแพ้กันเกิดขึ้นแล้วเพื่อนๆของเขาก็อาจจะหายไปก็ได้แต่ตรงเนี้ยมันก็เป็นเหมือนกับสถานการณ์หมูในอวยนะครับตอนนี้อยู่ในแดนของศัตรูด้วยจูไดเองก็โอเคงั้นต่อสู้เลยก็ได้โดยในการต่อสู้ครั้งนั้นนะครับตัวของไคบะแมนก็ใช้พวก Blue Eye ถาโถมการโจมตีเข้ามาใส่จูไดอย่างต่อเนื่องซึ่งระหว่างต่อสู้ไอ้ไคบะแมนแม่งก็กระแนะกระแหนจูไดอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วมันโจเมะก็สังเกตการได้ว่า deck ที่ไคบะแมนใช้น่าจะเป็น deck ของไคบะเซโตะเป็นแน่แท้โดยที่การต่อสู้ครั้งนั้นจูไดก็เกือบเอาชนะได้แล้วนะครับคือ Blue Eye 3ตัวเนี่ยก็โหดแล้วเนาะแต่ว่ามีมอนสเตอร์ที่แข็งแกร่งสุดยอดเป็นที่1อย่าง Blue Eye Ultimate Dragon อยู่อีก1ตัวครับผมซึ่งไอตัวนี้เนี่ยมันก็พลังโจมตี 4,500 แต่ว่าจูไดก็เกือบสามารถใช้ combo ของ H-Man ในการที่จะโจมตีแล้วก็ทำให้ Ultimate ถูกทำลายพร้อมกับมอบความเสียหายให้กับไคบะแมนได้นะครับแต่ไคบะแมนดันใช้คลายฟิวชั่นเพื่อปลดฟิวชั่นออกมาให้เป็น Blue Eye 3ตัวแล้ว Blue Eye 3ตัวก็ถล่มการโจมตีใส่ H-Man เข้าไปอีกครั้งหนึ่งครับก็เป็นความพ่ายแพ้ของจูไดที่พอแพ้ปุ๊บไคบะแมนก็มาให้กำลังใจนะครับตอนแรกจูไดก็อย่างที่บอกว่ามีความกังวลว่าถ้าการต่อสู้ครั้งนี้จูไดเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ปุ๊บอาจจะทำให้เพื่อนๆตอนนั้นมีมันโจเมะฮายาโตะแล้วก็มีโชเนาะที่หลุดเข้ามาด้วยแล้วทีนี้ก็รอดกันมาได้นะครับคือไคบะแมนก็ให้กำลังใจจูไดจูไดก็บอกว่าโอเคงั้นฉันจะลุกขึ้นยืนขึ้นมาแล้วจะเดินก้าวต่อไปเองนะก็เป็นการต่อสู้ที่มีการใช้ deck ของตัวละครเก่าอย่างไคบะเซโตะเข้ามาเลยนะซึ่งไคบะแมนเองก็เหมือนไคบะเซโตะซะไม่มีเลยนะครับบุคลิกอย่างนั้นลอกกันมานะก็เป็นความพ่ายแพ้ครั้งที่2ของจูไดด้วยประการฉะนี้ครับซึ่งซีซั่นแรกแพ้2ครั้งนะครับและครั้งที่3ไปแพ้ในซีซั่น2โดยในซีซั่น2ไปพ่ายแพ้ให้กับใครครับไปพ่ายแพ้ให้กับเอ็ดฟีนิกซ์นั่นเองครับคือจูไดปะทะเอ็ดฟีนิกซ์รอบแรกเนี่ยชนะเพราะว่าเอ็ดฟีนิกซ์ยังไม่เอาจริงครับผมแล้วพอมาเป็นการต่อสู้ครั้งที่2ในตอนที่58กับ59เนาะตอนนั้นก็คือจูไดรู้แล้วว่าเอ็ดฟีนิกซ์เขาใช้มอนสเตอร์ Elemental Hero แต่ว่ามันเป็นคนละสายกับของจูไดนะครับการต่อสู้ครั้งนั้นก็ตื่นเต้นนะได้ใช้ฮีโร่ปะทะกับฮีโร่แต่เอ็ดกลับไม่ชอบจุดนั้นครับผมไม่ชอบการที่ว่าจูไดเห็นการต่อสู้เป็นแค่เรื่องสนุกหรือยังไงก็ไม่พอใจตรงนี้แล้วก็จะแสดงความต่างให้เห็นว่าสิ่งที่ฉันมีและสิ่งที่นายไม่มีมันคือความมุ่งมั่นคือเอ็ดเขาก็มีจุดประสงค์นะว่าเขาอยากจะทำเพื่อที่จะล้างแค้นให้กับพ่อของเขาแล้วทีนี้จูไดที่ได้เผชิญหน้ากับ Elemental Hero ตอนแรกแล้วก็ได้มาเจอกับฮีโร่สายโหดอีกครับผมนั่นก็คือพวก D Hero ครับซึ่งเอ็ดฟินิกเขาก็บอกเลยว่า D Hero มันแข็งแกร่งที่สุดฮีโร่ที่ไหนก็ตามในโลกนี้ไม่สามารถที่จะโค่น D Hero ได้หรอกซึ่งพวก combo ต่างๆมันก็เกินความคาดหมายของจูไดไปเยอะนะครับสุดท้ายก็คือเอ็ดสามารถอัญเชิญ D Hero เดดกายลงมาได้ซึ่งเดดกายโจมตีใส่ Thunder Giant ของจูไดโผล่เข้าให้จูไดก็ร่วงเลยนะครับคือเป็นฉากที่ผมรู้สึกว่า Impact ดีนะมอนสเตอร์ของเอ็ดมันออกแนวมีความทรงพลังนะและทีนี้จัดการกับจูไดเสร็จปุ๊บคือจูไดพ่ายแพ้ไปก็ไม่เท่าไหร่นะครับแต่ทีนี้ความพ่ายแพ้ครั้งนั้นเนี่ย มันดันทำให้จูไดมองไม่เห็นการ์ดครับผมคือการ์ดที่อยู่ปกติก็เป็นปกติเนาะแต่ว่าจูไดเขาจะมองเห็นเป็นแค่กระดาษขาวๆครับโดยที่ว่าในช่วงนั้นเนี่ยบทของจูไดมันก็จะค่อนข้าง fade ๆออกไปนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็คือสามารถกลับมาแก้มือกับเอ็ดฟินิกได้ครับซึ่ง 3 การ duel ที่บอกไปเมื่อกี้นะครับเป็นการ duel ที่ว่าจูไดเขาพ่ายแพ้ life point เป็น0ให้เราเห็นนะแต่ทีนี้มันจะมีบางการ duel นะครับซึ่งผมหาไม่ได้3นะถ้าท่านผู้ชมมีมากกว่านี้คอมเมนต์เสริมกันมาได้นะครับผมซึ่งอันแรกเนี่ยที่ผมเจออยู่ในซีซั่น3ครับผมคือการต่อสู้กับโอไบรอันออสตินนะเป็นบุคลากรของ Duel Academia อีกสาขาหนึ่งนะครับซึ่งการต่อสู้กับโอไบรอันอันนี้ก็จะอยู่ในตอนที่ 108 กับ 109 นะครับแล้วทีนี้เขาก็ได้รับ mission มาจาก Professor Cobra แล้วก็มาต่อสู้กับจูไดเพื่อที่จะช่วงชิงพลังการ duel ซึ่งการ duel ครั้งนั้นนะโจทย์ของโอไบรอันก็คือต้องทำให้จูไดเอาจริงและตัวเองต้องไม่เอาจริงนะครับเพื่อต่อสู้แล้วก็ให้มันดุเดือดที่สุดให้จูไดแสดงอารมณ์ของการ duel ให้มันมีความรุนแรงที่สุดถึงขั้นที่ว่าโอไบรอันต้องจับตัวโชเนี่ยไปเป็นตัวประกันเพื่อให้จูไดมาต่อสู้แล้วก็ใส่อารมณ์เข้ามาเต็มที่เลยนะครับซึ่งระหว่างการต่อสู้ก็กลับกลายเป็นตัวโอไบรอันที่ถูกจูไดเปิดใจนะว่าจูไดเนี่ยเวลาที่เขาต่อสู้เขาจะมีความสนุกแล้วก็มีความเอาจริงเอาจังอยู่ค่อนข้างสูงเลยครับขนาดโยฮันที่มาดูการ duel ก็ยังสัมผัสได้เลยนะว่าจูไดเนี่ยนะเวลาที่เขาได้ duel กับใครมันก็เป็นแบบนี้แหละเนาะอะไรประมาณนั้นซึ่งในการต่อสู้ครั้งนั้นมันจะมี point หนึ่งครับผมซึ่งตัวของโอไบรอันเขาหมอบการ์ดที่มีชื่อว่า Volcanic Force ไว้ซึ่งหมอบ Volcanic Force เอาไว้และจูไดใช้ Elemental Hero Wildman โจมตีเข้ามาถ้าเปิด Volcanic Force นะครับตัวของโอไบรอันจะสามารถอัญเชิญ Volcanic Devil ออกมาได้แล้วถ้าสวนการโจมตีไปตรงนั้นโป๊ะเขาให้จูไดจะ life point กลายเป็นศูนย์ทันทีครับแต่อย่างที่บอกการ duel ครั้งนี้มันต้องยื้อมันต้องทำให้จูไดสำแดงพลังออกมาได้มากกว่านี้แล้วตัวโอไบรอันก็หมอบการ์ด Volcanic Force เอาไว้ทั้งอย่างนั้นเลยครับผมแล้วการต่อสู้ดำเนินไปถึง turn สุดท้ายปุ๊บเนี่ยจูไดก็โจมตีโอไบรอันจนโอไบรอันต้องพ่ายแพ้นะครับก็บอกว่าหน้าที่ของฉันลุล่วงแล้ว Mission Complete นะก็ถือว่าถ้าโอไบรอันเอาจริงณจุดนั้นมันจะมีช็อตเมื่อกี้แหละครับที่บอกว่าจูไดจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ในการ duel ครั้งนั้นไปเนาะและทีนี้คู่ต่อสู้ต่อมาที่ถ้าจูไดสู้ต่อไปจูไดจะต้องพ่ายแพ้นะครับนั่นก็คือการต่อสู้กับเฮลไคเซอร์ในโลกต่างมิตินั่นเองครับตอนนั้นเป็นช่วงที่ว่าจูไดเพิ่งจะกลับมาจากการเป็นฮาโอจูไดนะครับเป็นตอนที่ 146 นะตอนนั้นที่สู้กับเฮลไคเซอร์เพราะว่าเฮลไคเซอร์เนี่ยเขาเห็นว่าจูไดตอนนี้เหมือนมีความร้อนรนจิตใจของการต่อสู้เนี่ยแทบจะไม่มีเลยเนาะเฮลไคเซอร์เขาเลยบอกว่าถ้าจูไดจะไปต่อมา duel กับเขาก่อนซึ่งเป็นการ duel ที่อันตรายนะเพราะที่จริงแล้วการ duel ในโลกนั้นถ้าเกิดว่าใครแพ้ก็คือต้องสลายไปอะไรอย่างงี้เนาะแล้วการต่อสู้ครั้งนั้นเฮลไคเซอร์บังคับเลยและจูไดเองก็ไม่ได้อยากสู้สักเท่าไหร่นะครับแล้วในการต่อสู้ครั้งนั้น turn แรกจูไดก็โชว์พลาดเลยครับผมเรียก Elemental Hero Clayman ออกมาตั้งโจมตีครับผมบ้าบอคอแตกนะแล้วก็หมอบการ์ดไว้3ใบนะครับแล้วเฮลไคเซอร์ตอนนั้นใช้ combo ที่เรียบง่ายมากเลยครับผม Power Bond บวก Cyber End Dragon พลังโจมตี 8,000 หลังจากนั้นใช้ Armor Cyburn ติดเข้ากับ Cyber End Dragon และเขาจะสามารถลดพลังโจมตีของ Cyber End Dragon 1,000 เพื่อทำลายการ์ด1ใบของจูไดซึ่งลดไป 4,000 ทำลายการ์ด4ใบของจูไดเสร็จปุ๊บตอนนั้นถ้าเกิดว่า Cyber End Dragon โจมตีใส่จูได จูไดก็แพ้ทันทีเลยนะครับแต่ว่ามันเป็นการ duel ชั่วคราวครับผมที่ว่าเฮลไคเซอร์เขายอมรับไม่ได้ถ้าจูไดจะไปต่อสู้ด้วยสภาพแบบนี้บวกกันในการ duel ครั้งนั้นนะครับเขาก็รู้แล้วว่าจูไดไม่สามารถใช้การ์ดฟิวชั่นได้จากความเจ็บปวดที่เคยเป็นฮาโอมาก่อนหน้านั้นนะครับแต่ทีนี้การ duel มันก็ต้องไปต่อใช่ไหมครับแต่มันไปต่อไม่ได้ครับผมคือหัวใจของเฮลไคเซอร์มันดันมีการหยุดเต้นทึบเข้ามาแล้วทีนี้ความทรมานตรงนั้นทำให้การ duel จบลงซะอย่างนั้นเลยครับก็อย่างที่บอกครับผมว่าเรานับการ duel ที่ความจริงแล้วจูไดจะต้องพ่ายแพ้เนาะแต่ว่าอันนี้ก็จบการ duel ไปซะก่อนครับไม่มี life point กลายเป็นศูนย์ให้เราเห็นนั่นเองเนาะส่วนในการต่อสู้อันต่อมานะครับผมเป็นการต่อสู้กับมุโตยูกินั่นเองครับตอนที่179กับ180นะครับโดยที่ว่าการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยมันก้ำกึ่งๆแล้วกันนะครับว่าจูไดจะแพ้จริงๆหรือเปล่าแต่ว่าผมค่อนข้างมั่นใจว่าจูไดน่าจะแพ้นะครับคือเป็นช่วง turn สุดท้ายนั่นแหละที่ว่าจูไดมาเท่เลยบอกว่าผมเนี่ยจะแสดงความเป็นไปได้ของ Elemental Hero ให้กับคุณยูกิได้เห็นเองนะแล้วก็เรียกมอนสเตอร์ของตัวเองออกมามากมายเลยครับผมโอ้โหมีแมกมาเนออสเตรียมจะโจมตีเพื่อเผด็จศึกยูกิแล้วซึ่งตอนแรกยูกิใช้ Magic Cylinder ไปก่อนครับแล้วจูไดเนี่ยก็ต้องคลาย contact monster ของตัวเองออกมาและหลังจากนั้นที่จูไดจะใช้ Shining Flame Wingman ในการโจมตีครับยูกิก็ใช้ combo เพื่อที่จะเรียกมังกรฟ้าโอซิริสออกมาเนาะโดยในการเรียกมังกรฟ้าโอซิริสออกมาตอนนั้นนะครับก็มันจะเป็นบทที่ปูไปให้ว่าจูไดเนี่ยนะนึกถึงได้แล้วว่าเขาได้สูญเสียสิ่งสำคัญอะไรไปในการต่อสู้ที่ผ่านมาของเขานั่นก็คือความรู้สึกสนุกกับการ duel คุณยูกิครับผมจะไม่ลืมเลยว่าผมน่ะมีความรู้สึกสนุกกับการ duel มากขนาดไหนแล้วตอนนั้นโอซิริสมีพลังโจมตี 5,000 ใช่ไหมครับจูไดก็สั่งให้ Elemental Hero ที่มีพลังโจมตี 2,500 พุ่งเข้าปะทะกับมังกรฟ้าโอซิริสแม่เจ้านะครับผมคือถ้าอันนั้นเป็นการ battle กันจริงๆจูไดก็คง life point กลายเป็นศูนย์นั่นแหละครับแต่ว่าอันนี้เราไม่ได้เห็นว่าการ duel นั้นมันเป็นยังไงไปต่อเนาะซึ่งอย่าง Shining Flame Wingman ก็ทำอะไรมังกรฟ้าโอซิริสไม่ได้นะถ้าเกิดว่าข้ามไป turn ของยูกิยูกิก็อาจจะใช้มอนสเตอร์ของตัวเองโจมตีเข้ามาใส่จูไดจนพ่ายแพ้ไปนั่นเองครับซึ่งอย่าง2อันของโอไบอันกับของเฮลไคเซอร์มันค่อนข้างชัดว่าถ้าต่อไปอีกนิดนึงจูไดแพ้แน่ๆเนาะแต่ว่าอันเนี้ยมันเหมือนเป็นบทแปลกๆนิดนึงว่าใช้ Elemental Hero Neos พุ่งเข้าปะทะมังกรฟ้าโอซิริสเพื่ออะไรเงี้ยนะครับก็จะเป็นอย่างนั้นไปนี่ก็จะเป็น3การ duel ที่ว่าจูไดความจริงแล้วเขาต้องพ่ายแพ้ในการ duel ครั้งนั้นแต่เราไม่ได้เห็นความพ่ายแพ้ของเขานั่นเองครับแถมให้อีก2การ duel แล้วกันนะโอ้โหคลิปนี้แถมเยอะมากนะครับคือเป็นการเสมอแล้วกันนะครับจูไดเคยเสมอกับตัวละคร2คนนะครับตัวละครที่1ก็คือไคเซอร์นั่นแหละครับหลังจากที่พ่ายแพ้ในตอนที่8มาเสร็จแล้วในตอนที่51กับ52เนี่ยเขาได้มา duel แก้มือเป็นการ duel ส่งไคเซอร์ให้จบการศึกษาไปนั่นเองครับโดยในการต่อสู้ครั้งนั้นจูไดก็สามารถเสมอกับเฮลไคเซอร์ได้จะถามว่าเป็นการแก้มือไหมก็เป็นการแก้มือที่ค่อนข้างโอเคนะเพียงแต่ว่าในสเกลพลังตอนนั้นแล้วเนี่ยดูแล้วเฮลไคเซอร์พลังโจมตีจะสูงกว่าเนาะคือใช้ Battle Fusion ในการโบ๊ะบ้ากันและทีนี้พลังโจมตีของ Shining Flame Wingman ตอนนั้นมัน 20,000 กว่านะครับส่วนไคเซอร์ก็มี Battle Fusion เหมือนกันดูดพลัง 20,000 นั้นมาไว้ที่ Cyber End Dragon กลายเป็น 36,000 ครับมีการดึงพลังไปพลังมาแบบนี้ซึ่งเฮลไคเซอร์เหนือกว่าก็จริงแต่ว่าจูไดมี Final Fusion เนาะในการที่จะบึ้มจบการ duel ครั้งนั้นไปโดยที่ทำให้ life point ของผู้เล่นทั้งสองฝ่ายกลายเป็นศูนย์ได้นั่นเองครับและการต่อสู้ที่เสมออีกอันนึงของจูไดก็คือตอนที่จูไดเป็นฮาโอนะตอนนั้นก็คือต่อสู้กับโอไบรอันนะครับโดยการ battle ของฮาโอกับโอไบรอันนะครับก็สู้กันในตอนที่ 143 กับ 144 นะซึ่งตอนแรกก็เป็นจิมก่อนครับที่ไปต่อสู้แล้วก็พ่ายแพ้ในศึกนั้นไปแล้วโอไบรอันก็หวาดกลัวนะแต่สุดท้ายก็คือด้วยเจตจำนงของเพื่อนคนสำคัญอย่างจิมคอกโคไดตัวโอไบรอันก็เลยขอท้าสู้กับฮาโออีกรอบนึงซึ่งตอนนั้นก็จะมีพวกเฮลไคเซอร์เอ็ดฟีนิกอย่างนี้เนาะที่เข้ามา support ในการที่จะส่งโอไบรอันไปต่อสู้กับฮาโอจูไดโดยในการต่อสู้ช่วงสุดท้ายนั่นนะครับตัวของโอไบรอันเขาก็พุ่งเอาดวงตาแห่งโอริฮาวกอนมาใส่ให้ตัวฮาโอจูไดแล้วจูไดก็จะได้กลับคืนมาสู่บุคลิกที่เป็นปกติเนาะซึ่งในช่วง turn สุดท้ายของการ battle นั้นฮาโอทำลายมอนสเตอร์ของโอไบรอันซึ่งโอไบรอันควรจะพ่ายแพ้ไปแค่คนเดียวนะครับแต่ว่าโอไบรอันเขามี combo ของ Volcanic Counter ทำให้ฮาโอต้องได้รับความเสียหายเท่ากันด้วยทำให้ life point ก็ต้องกลายเป็นศูนย์พร้อมกันโดยเขานับว่าการ duel ในโลกนี้ผู้ที่พ่ายแพ้ก็จะต้องสูญสลายไปนั่นเองเนาะแล้วทีนี้โอไบรอันก็พ่ายแพ้ก็สูญสลายไปซึ่งตัวของฮาโอก็สลายไปแต่ตัวจูไดยังอยู่ครับเหมือนกับว่ามี2บุคลิกอยู่ในตัวเนาะบุคลิกหนึ่งหายไปแต่ว่าบุคลิกนึงยังอยู่อ่ะแบบนี้ก็ได้ด้วยทั้งหมดก็จะเป็นเรื่องราวความพ่ายแพ้ของจูไดนะครับมีแถมเรื่องราวของการเสมอมาให้ด้วยก็เป็นตามที่ผมได้เล่าไปครับผมท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเหตุการณ์การต่อสู้อันไหนนะครับหรือถ้ามีอันที่ผมเล่ามาแล้วมันตกหล่นของเหตุการณ์ตรงไหนไปอย่างเงี้ยท่านผู้ชมก็คอมเมนต์เสริมกันมาอีกทีนึงนะซึ่งจำนวนที่ผมคัดมาก็เสมอ2ความเป็นจริงแล้วแพ้3แล้วก็แพ้จริงๆ3อย่างเงี้ยซึ่งจำนวนตัวเลขของที่ผมเล่ามามันก็ไม่ได้น้อยจนน่าเกลียดแล้วก็ไม่ได้เยอะจนแบบว่าแย่ขนาดนั้นนะสมแล้วจริงๆกับพระเอกสายฮาเมื่อเทียบกับมุโตยูกินะครับเขาก็จะมีความพ่ายแพ้ประมาณนี้แหละให้เราได้เห็นกันบ้างเนาะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ